แม่แพ้วมาแล้วจ้าแม่แพ้วมาแล้วจ้าแม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่แพ้วสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องกินจ้าจะมาเฮ็ดแจ่วเห็ดฟาง ดอกบักใหญ่นะดอกบานๆเฮามาเฮ็ดแจ่วเฮาต้องเฮ็ดต้องเอาดอกบาน อ่ะดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ ไปไป ไปย่าง เฮ็ดกัน เฮาก็สิย่างเห็ดให้มันสุก จ้า ได้หรือยังได้หรือยังพลิกเบิ่งดู เออเฮาต้องพลิกต้องกลับเบิ่งก่อนพี่น้อง อืม เห็ดก็สุกละจ้าเห็ดฟางก็สุกละจ้า แล้วก็สิมาย่างพริกหยวกอ่าพริกสด หอมแดงกระเทียมย่างให้มันสุกจ้า พริกก็สุกแล้วจ้า เหลือแต่หอมแดงไถ่จักบึดพี่น้องจะได้ตำแจ่วจ้ะ บ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นกระเทียมหอมแดงบักพริกที่เฮาจีไว้นะ มันก็สุกเรียบร้อยสุสิ่งสุอย่างแล้วเฮาก็สิมาลงมือตำกันค่ะพี่น้อง เอาโคกมา อ่า กระเทียม เอากระเทียมลง หอมแดง บักพริกจีลงไป ทั้งบักพริกกันอ่า น้อยกับบักพริกหยวกอ่าใส่ลงไป ใส่ผงชูรสลงไปมากหลายใส่หลายนัวหลายใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปน้ำค่ะ ตำแบบนี้ เขาตำเข้ากันดีแล้วค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะจ๊ะ เออ บีบมะนาวลงไป อืม ได้ยัง ใส่หอมป้อมค่ะใส่หอมป้อมลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป อู้หอมจังเลย โอ้แม่แพรวตำเอง ตำเองกินเองแซ่บเอง แซ่บแล้วแจ่วเห็ด เสร็จแล้วจ้าแจ่วเห็ด แจ่วเห็ดเสร็จแล้วจ้า แล้วละจ้าแจ่วเห็ดฝีมือแม่แพรว แจ่วเห็ดใส่บักพริกหยวกใส่บักพริกน้อยน้ำมันจะได้เผ็ดๆบัดนี้เฮาสิไปหาคนซิมว่ารสชาติสิเป็นยังไงไป ไปเสิร์ฟกัน คุณพี่ชิมให้หน่อย อ้าว รสชาติจัดจ้านอยู่นะอร่อยนะ ลองชิมสิ เป็นจังไหนใครบ่
อืม
เอาข้าวเหนียวบ่
สุดยอด